Yeah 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 everybody make some noise. Woo! Yeah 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ให้ไมค์กับน้องๆหน่อยดีกว่าครับ มาครับอย่างที่บอกไปครับ เราได้ฟังแต่เสียงผมขออนุญาตครับ ให้พวกเขาจับกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าหัวหน้าทีมนี่นะครับไหนใครบอกว่าวันนี้วิลเลียมจะได้สีอะไรนะครับ สีแดง โอเคมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะใช่หรือเปล่า เชิญเลยครับ พวกคุณทั้งสองคนครับ ห้ามมองนะ ห้ามมองนะเขย่า
ก็ควรจะได้แดงอยู่แหละ
เขย่าเขย่าก่อน พี เอส ครับผม พี เอส จับนะ อย่าเพิ่งเฉลยนะครับ จับไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแอบดูก่อน
อย่ามาจับมือได้ปะ
เอ้ย โอเคครับมา เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ
โอเคเนอะเอ้ย
three two one อ่า ขอแสดงความยินดีครับ หัวหน้าทีมสีแดงของพวกคุณ นั่นก็คือคุณวิลเลียมคนนี้นี่เอง ส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินของเราครับ นั่นก็
Energy ก็จะออกไปแบบ productive day แบบไปตีแบดตีเทนนิส ไปคลินิก เล่นเกม ไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ไม่ไม่เยอะมาก
ครับผม ไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะมาก แล้วส่วนใหญ่ไปคนเดียวหรือไปกับใครเหรอครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบไปไหนคนเดียวครับผมก็จะแบบชวนเพื่อนๆไปอะไรอย่างงี้ใช่
ครับผม
อืม
ครับ
ครับ
วิลเลียมนะครับ
เอ่อเยอะเหมือนกันครับ
ครับผม
นอนครับ
<laughs> นอนนี่
ไม่ไม่จริงๆก็ ถ้าวันไหนที่แบบว่า energy ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็จะนอนนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนก็เออไปเจอเพื่อนบ้างครับไปจริงๆช่วงนี้กำลังอินแบบว่า ขับรถ
นี่ จักรยานเหรอครับ
ผมโตแล้วผมไม่ขับจักรยานแล้ว
เออ
ผมขับมอไซค์แทน ไม่ไม่ก็ช่วงนี้ก็แบบว่า
ครับ
คือพอเหมือนเออ ก็จริงๆก็ขับรถโกคาร์ทด้วยแล้วก็พวกแบบรถ
ครับ
อืม
นิกเป็นเกมอ่ะ
ครับผม
ใช่ก็แบบว่าเริ่มดูเริ่มศึกษาเพราะอยากจะแบบ
อืมเอ้ยนี่ชอบเหมือนกันโกคาร์ท
มีอะไรใช่
ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ไปไปขับด้วยกันปะล่ะ
เอ้
ได้ดิ
ย
เออ
งั้นรอสายสักหนึ่งเพลง เพื่อที่จะให้คนที่โทรเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับผมได้ฟังระหว่างที่รอสาย พวกคุณสองคนจะแนะนำเพลงอะไรครับ
เอาคุณก่อนเลยครับ
พี เอส ก่อนครับ เพลงอะไรดีครับ พี เอส ครับ
ผมจะเลือกเพลง เอ่อห้าเซนครับ
ห้าเซน
ห้าสี่
ใช่
เพราะอะไรเหรอครับผม
รู้จักปะรู้จักปะ
รู้จักนักร้องหล่อมาก
จริงเหรอ นี่ไม่รู้จักนักร้องแต่ว่าเห็นแบบฟังเพลงแล้วเพลงเพราะดีอะไรเงี้ย
ตายแล้ว
โอ้โห
อ๋อแล้วชอบนักร้องไหมนักร้องไหม
ไม่รู้จักไง
อ๋อไม่รู้จักไม่รู้จักเดี๋ยวต้องเดี๋ยวข้างหน้าไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก ครับ
เออโอเค
นักร้องดี
ผม
ไว้ว่างๆก็มาแนะนำด้วยแล้วกันนะ
ได้ได้เลยครับ
เออเพราะนี่คือเพลง Recommend ที่อยากจะให้ฟัง
ครับผม
ครับผม พี่วิลเลียมนะครับ
จริงๆเพลงนี้เออนักร้องยังไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน
ครับผม
ไม่อยากเป็นรักแรกครับ
ครับ
ใช่
อื
ยังยังไม่รู้จักพี่เนทรู้จักปะ
ม
ที่เขาบอกว่าเป็นเอ่อนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติมาร้องเพลง
โห
เออขายของเก่งนะคุณเนี่ย
นักกีฬาแล้วมาร้องเพลงแต่เขาร้องเพลงดีมากเลยนะ
ครับผม ดีมากเลยใช่ไหมครับ
รู้จักใช่ไหมเดี๋ยว
เคยฟังเคยฟังแต่ว่าเออไว้แนะนำให้รู้จักเหมือน
อุ้ยอยากฟัง
ได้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 
กัน
ได้ได้ได้ครับผม
เออ
ฝากแนะนำให้รู้จักทุกๆคนด้วยแล้วกัน
กูเป็นใครเนี่ย
พร้อมทุกคนพร้อม Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว three two one game on มาครับไป ไปครับไป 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 ไปครับไปครับไปครับ เอาละครับดูสิครับ เอสกับวิลเลียมเอสกับวิลเลียมใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับไปครับ เร็วครับ เร็วครับ เร็ว เร็วครับ เร็ว เร็วเร็วครับ ยกอีก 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 ยกอีกครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหนักมากตอนนี้ ถือว่า cardio แข็งนะครับ มาครับ ยก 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 เอ่อ สล็อตตัวตึง สล็อตตัวตึงครับ หยุด หยุด เดี๋ยวก่อน มาครับ หยิบมาเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ โอเคนะครับ และสล็อตหยุด เดี๋ยวก่อน มาครับ หยิบมาเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ โอเคนะครับ และสล็อตตัวตึงของเราในรอบนี้ สีแดงออกเป็นส้ม ส้มมังคุดปิงปองหนึ่งคะแนน ต้นทำงานใน สาม สอง หนึ่ง let's go อ่าแหม top form เหมือนกันเลย top form เวอร์มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ top form top form เหลือเกิน top form เหลือเกิน top form top form มาก top form top form ได้อีกว้าย top form ไปอีก top form แบบสุดๆ และยังคง top form อย่างต่อเนื่อง
หยุดอ้าว
อ่า ยังพอมีหวังสำหรับเครื่องจักรของเรา และรอบสุดท้ายของทีมสีแดง ผลของสล็อตตัวตึงออกมาเป็นส้มองุ่นองุ่นปิงปอง ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ เราไม่สรุปไหมเราผมไม่สรุปดีกว่า